สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมภูอยู่กับรายการกาชาไปได้เปื่อยวันนี้เราอยู่กับเกม Epic Seven วันนี้เราจะมาเปิดตัวละครเอ่อสองตัวใช่ไหม ไหนดูหน่อยสิ อ่ามีโรบินกับ ชื่ออะไรเราอะ กรรมการวินัยอาเรียนั่นเอง เรามาเปิดโรบินกันก่อนดีกว่า จัดมาสิ
戯れは終わり。
ไม่ขออะไรมาก ผมขอฮาวายอง ล่างล่างมืดใช่ไหม <laughs> เฮ้ยฮาวายองล่างมืดเนี่ย ฉันให้เธอการันตีเลยโรบินแต่ขอฮาวายองล่างมืด อุ้ยใครวะ
私を知らないってことは、君、いい子なんだね。
อืมนั่นสินะ เฮ้ยซีอีเว้ย ว้าวซีอีวูคอง เสียนจิงไต้เซิง ซีอีของ ซุนหงอคง เราต้องการซีอี อ่า อุตส่าห์เก็บเอ่อ ผมกะว่าผมจะเก็บ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะเอาสร้อยฟ้าแล้วกัน สร้อยฟ้าไว้เปิดคอลแลบ แม่งไม่มาสักที <laughs> skip เลย มาแล้วสีที่ฉันรอคอย สวยงามไปละกูไปละ ไปของจริงกันดีกว่า กับท่านอาเรียลูกรักของเราตัวอวย อวยน้อยกว่าฮาวายองนิดนึง
慈悲なき石鹸を。
อืมแปดโลเรามีการันตีเธอจะมาก่อนการันตีหรือว่าเธอจะมาหลังการันตี <laughs> ให้ลิ้นพัน ไอ้ตายสี่สี่ดาว สายเมจิก skip เลย ธาตุน้ำซะด้วย ของดีนะนี่ ว้าวธาตุมืด อาเรียสินะ สายนักรบ อาเรียดูแปลกๆนะ ทำไมอาเรียมีขน <laughs> ฉันมีการันตีใช่ไหม ไม่มีแสง กู skip มึงมาอีกแล้วนะ <laughs> อืมไม่มีแม้แต่แสงมืด ฉันอยากชอบเลย เฮ้ยมาแล้วเว้ยห้าดาว ซี อี ซี อี ว้าวเหลือจะเชื่อ ซี อี ฮะโอ้ซ้ำสองอันด้วย แต่อันนี้ดีกว่า <laughs> อันนี้ไม่เคยแตะเลย อันนี้ดีกว่า นายแพ้ ซี อี สี่ดาวอย่างนั้นเหรอ ให้ตายสิ ไม่สมราคา ซี อี เฮ้ย reset ก่อนเว้ย เหลือหนึ่งพันห้าสิบ
学習環境を荒らすな。
อาเรีย เธอจำไม่ได้หรอว่าเธอเป็นตัวโอฉันน่ะ ฉันเล่นเธอมาทุกซีซั่น ไม่มีซีซั่นไหนเธอจะไม่ได้ลง เธอไม่คิด อุ้ย พอบอกว่าอวยปุ๊บ พอบอก ซี อี นี่ดี มึงมาบ่อยแล้วนะ เอาซีอาเรีย โอ้โห โคตรสวยเลย เอาละ
空気を乱す者に。学習環境を荒らすな。
ฮ่า
強制退去を命じます。
พูดตามตรงนะอาเรีย ฉันต้องไปหาอันนี้แล้วใช่ไหม
このファジス様の力を。
คือกูดวงดีกับโรบิน เฮ้ย ให้ตายสิ ดวงดีกับโรบิน ฉันก็ต้องมา เอ่อ มาเสียน้ำตาให้กับตัวอวย ฉันเลยอย่างเศร้าเลยวะ เฮ้ยมันอยู่ในคลังใช่ไหม อยู่ไซเนาะ อ่าโรบินอยู่นี่ ฉันอุตส่าห์เว้นที่หมาให้กับ <laughs> ให้หมามาจองที่เลยนะเว้ย เหลืออาเรียตัวเดียว ทำยังไงเลย ถึงเวลาแล้วสินะ เอาละลุง
何を売っている
เรามาเจอกันอีกแล้ว
ですか？
ฉันเพิ่งรีไปเสร็จๆร้อนๆเรามาเจอกันอีกแล้ว
にお聞きしましょう。何を
โอเค
お望みですか？
let's go skip ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบมา
ここには
ในที่สุด ข้าก็รีหามันเจอ อาเรียเอ๋ย เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก
ここにはいい情報を
<laughs>
また
เจ้าจะหนีข้าไปไหนไม่ได้
お渡ししましょう。
เจ้าต้องอยู่กับข้าอาเรียจัง มามาเสียดีๆ <laughs>
用件があるなら早く言ってください。私に暇な時間なんかありません。
หากมีธุระก็รีบแจ้งมาด้วยค่ะ ฉันไม่มีเวลาสำฉันไม่มีเวลาสำหรับเรื่องที่ไม่จำเป็น เธอ ฉันมีอะไรจะแจ้งกับเธอนะอาเรีย ฉันอวยเธอแต่เธอออกมา โดยที่ฉันโดนการันตีนี่นะ นี่ข้อเสียเธอ ฉันจะทำให้เธอเป็นสุดยอดแท้ง เธอต่างจากทีมของฉันที่เป็นสุดยอดมังกร
無駄にで
อาเรีย เธอเห็นไหม ตัวที่มันมีดาวน่ะ อาเรีย มีแต่มังกรทั้งนั้น ตัวไหนไม่ใช่มังกรบ้าง <laughs> เดี๋ยวนะ เรารับมายัง อ่า เรายังไม่รับมา ดีมากอาเรียจัง <laughs> เอ้ยก็ไปที่อัญเชิญ แล้วก็ไปที่คลัง แล้วก็ไปซะ
おとなしくしてりゃよかったのに。
แปรรูปตันแล้ว
私の言えたことじゃない。
อือหือ ยังตันแล้ว สิบห้าตัว โอ้ my god
穏やかに暮らしたかったんだよね。
แล้วค่อยกลับมาก่อนกลับมาก่อน ยังไม่ตัน ฉันจำได้ เขาเป็นตัวใหม่ ตันแล้ว ตันแล้ว ผู้ชายไม่เอา ตันแล้ว <coughs> เอ้ยต้องมานั่ง
戯れは終わりだ。
ตันแล้ว
このガキども。
ไม่ได้เล่น ตันแล้ว เออ กลับมากันมือลั่น Artifact
おとなしくしてりゃよかったのに。
เก็บไว้ก่อน Artifact อะเก็บไว้ก่อน
私の言えたことじゃない。
ได้มาสองอันเหรอ โอ้ นึกว่าจะได้หกอัน ถ้าหกอันนี่เปิดได้ ไม่ได้นี่หว่า
死んだ仲間は貴様を待っている。
นี่เรายังไม่ปิดคลิปเหรอ ยังยังยังรอก่อนรอก่อน ขอเพิ่มระดับความอวย ผมขอทำให้กับพี่คลิปนี้พี่อวย เพราะเปิดตัวอวย ห้าดาวที่ยังไม่ได้ปิด ใครเนาะอ่ะมันหายไปไหนธาตุไฟฉันลงทีมไหมล่ะเอาเฮ้ยแม่งหาย อยู่ช่างแม่ง ตึ๊ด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  คงไม่โดนลิขสิทธิ์เพลงหรอกมั้ง เอาราชามาเก็บกู้นะ ขอบคุณขอบคุณที่ว่าง
穏やかに暮らしたかったんだよね。
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืมได้เวลา ธาตุมืดห้าดาว ล็อกไว้เลย เอ้ย อืม <laughs> หล่นหล่น เอ้ยให้ตายสิสิ่งที่ฉันจะทำอย่างนั้นเหรออาเรียจัง ยัดแม่งน้ำยามีห้าขวด ธาตุมืดห้าดาว เธออยู่ใส เวลหกสิบ ยัดให้อีก ชิ ทำไมฉันใช้น้ำยาไม่ได้อาเรียบอกกูที อ๋อเวล โทษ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 
私の唯一のライバルは昨日の自分だけです。
ตึ๊ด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  โอ้โหเหมือนปลดปล่อย Epic Seven อ่ะเรามาคุยกันต่อผมกะว่าจะเก็บ เอ่อกาชาไว้เปิด collab ติดอยู่อย่างเดียว ไม่มาสักที รอแล้วรออีก เมื่อไหร่นะเธอจะเอา collab มา
私の唯一のライバルは
ตึ๊ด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 
昨日の自分だけです。
ฉันก็รอแล้วรออีกกดแม่ง มันเขียมอะสารลิเบเรียมันเขียม <laughs> เอ้ยเอาไป ไปให้สุดเราอยู่ที่คำว่าตัวอวย ผมรอโอเค มาพูดถึงเรื่องตัว collab ผมอยากรู้มากเลยว่า เขาจะเอาตัวอะไรมานะ อืมมันใช้กี่อันวะ ห้า ห้าเจ็ดสิบสองสิบสองสาม สามสิบหก อ่ะฮะ สามสองหก โอเค สามสิบหก ครับ โอเคสามสิบหกชิ้น ผมรอว่าเขาจะเอาอะไรมา collab เขาจะดีใจจริงๆหกชิ้น เราจะได้พูดจบไหมเนะ <laughs> ผมรอ collab อะไอ้ที่เห็นเพชรเยอะๆสองหมื่นกับสร้อยฟ้าที่ข้ามตู้มานักต่อนัก นั่นคือการที่ผมรอดองรอแบบเปิดพวก collab ไง collab มันชอบมาสองตัวใช่ไหม บางเกมก็พลาดเอ้ย ตอนที่มา collab แรกๆ อย่าง Guilty Gear ใช่ไหม เออผมก็ไม่ได้ ผมได้มาอยู่ตัวเดียว เก็บไม่ครบ เศร้าเลย ผมอยากได้ตัวที่มัน ครอบระฆัง ไม่พอจริงๆ ถ้าจะฝืนสู้มันฝืนได้ แต่มันตอนนั้นคือน่าจะขี้เกียจ ด้วยระดับหนึ่ง โอเค เจ้า ตันทุกอย่าง ดังคำที่ว่าผู้เล่น End Game แม่งขาดสม <laughs> เฮ้ยใช้เลยไหม อุ้ยมีตั้งสิบอัน ยัดแม่ง <laughs> เฮ้ยระดับ เอส เอส แบบ เบิ่มๆนะ แล้วให้ตัวเองเลย damage ตามสเกลพลังชีวิต โคตรชอบเลยทีมถึกอะ โอเค ไหนดูหน่อยซิมีคนจัดเอ่อเซตอุปกรณ์ยัง ดูรีวิวหน่อย เขาใส่เซตอะไรดูหน่อยครับ เลือดโต้ใช่ไหมโอเคเลือดโต้หนึ่ง ยังไม่ใส่ เลือดโต้เกาะแตก เกาะแตกบวก speed อ่าฮะโอเค เดี๋ยวไปดูพี่ๆ YouTube ดีกว่า รอพี่ๆ YouTube เขา ทำคลิปออกมาว่า ใส่เซตไหนมันจะเฟี้ยวฟ้าว โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับกับการเปิดตัวอวย อาเรียและก็แถมตู้แถมโรบิน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับส่วนผมบอบ๊ายบาย แล้วเจอกัน การันตีไอ้เหี้ย